สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla ค่ะ เราพามาบุกกันที่เขาใหญ่ค่ะ นิ่งๆ ใครทำดอกฮะ นิ่งๆ
ถือว่าเป็นความโชคดีของมีแอมมากนะคะ ที่ได้เจอกวาง แล้วนางก็มานั่งเล็มหญ้าให้ดูเงียบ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 น่าหลอกอ่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla ค่ะ เราพามาบุกกันที่เขาใหญ่ค่ะ เช้านี้มีแอมมีภารกิจในการไปสถานที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าที่นี้อากาศบริสุทธิ์สดชื่นแค่ไหนค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่มีแอมพักเท่าไหร่นะคะ โดยประมาณน่าจะ สิบถึงสิบห้า กิโล แต่เงื่อนไขที่เนี่ยคือว่าเขาเนี่ยไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงหนูนิ่งๆด้วย เพราะฉะนั้นเช้านี้มีแอมจะให้หนูนิ่งๆเนี่ยนะคะ หลับต่อให้เต็มที่พร้อมเที่ยววันนี้แบบแน่นๆนะ แล้วเดี๋ยวมีแอมนะคะ จะออกไปเก็บภาพบรรยากาศรวมถึงสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดด้วย มาฝากทุกคน นะคะ ก่อนไปเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย เราต้องทำสวย เข้าใจใช่ไหม ถ้าไม่สวยเนี่ยออกไม่ได้ไง แม่กับลูกเหมือนกันเป๊ะ ขอทาลิปนิดนึง
Good morning กับ สิบ องศานะคะ แอดเขาใหญ่ ตอนนี้แอมขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางแอมเจอของเซอร์ไพรส์มากก็คือกวาง
เห็นไหมไปแล้วแน่เลยอ่ะ
นี่ไง ทำไมเขาสีสวย เปิดกระจกได้ไหม ถ้าได้กล้องไกลจะดีมากเลย ตอนนี้นางแอบแล้ว ดูดูนางกำลังเล็ม นางกำลังเล็ม ถือว่าเป็นความโชคดีของมีแอมมากนะคะ ที่ได้เจอกวาง กวางธรรมชาติ ธรรมชาติจริงที่ไม่ได้อยู่ในสวนสัตว์อะไรอย่างนี้ คือ สังเกตได้จากตัวเขาและเขาเขานะคะ เขาสวยมากคือแอมว่าเป็นเขาที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ เพราะว่าไม่มีการหักแล้วก็เหมือน เหมือนโตเต็มที่แล้วอะค่ะ แล้ว ขนเอย มีสีขาวๆที่ใต้คาง ทุกอย่างสวย อยากเอากลับบ้าน แต่ไม่ได้ แค่คิดเฉยๆนะ แล้วนางก็มานั่งเล็มหญ้าให้ดู แงบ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  น่ารักอะ นางไปแทะอยู่ตรงนั้นแล้วอะ สวยอะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ เวของเราดีกว่านะคะ ไปกันเลย ไป พอแล้วค่ะ ไป วางกล้องค่ะ แล้วก็ขับรถค่ะ หน้าที่ต้องให้ครบนะคะ two in one ค่ะ เร็วค่ะ เดี๋ยวแอมจะนั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนนะคะ เร็วๆค่ะ วางกล้องค่ะ ณ จุดนี้ที่เรายืนอยู่ มันมีลม มีน้ำ มีไอ เดี๋ยวแอมจะหลบให้ดูนะคะ มีไอ สวยมาก และหนาวมาก ลมมันทำให้อีฉันปากสั่น แต่สวยค่ะ เราต้องซึมซับไว้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้นิ่งๆได้รับรู้ว่าหม่ามี้มาแบบนี้แล้วหม่ามี้ happy แค่ไหน
ช่วงคัมภีร์สี่ขา ข้อห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
การที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไม่อนุญาตให้มีการนำเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ เนื่องจากว่า สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับจะมีพวกโรคต่างๆ ที่อาจจะนำเอาเข้าไปติดกับทางสัตว์ป่าที่อยู่ ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งอาจจะทำให้สัตว์ป่ารับผลกระทบ แล้วก็อาจจะทำให้ตายเป็นจำนวนมาก อีกประการหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงบางชนิดนี่ก็ชอบขุดคุ้ย พื้นที่ดินหรือว่าขุดคุ้ยต้นไม้นะครับก็อาจจะสร้างความเสียหาย ให้กับทางพื้นที่หรือระบบนิเวศได้สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับแล้ว ต้องการนำเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเที่ยวชมในพื้นที่ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอุทยานแห่งชาติกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ยอาจจะค่อนข้างเข้มงวดหน่อยกับการนำเอาสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักเนี่ยเข้าไปนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่บางพื้นที่นะครับที่อาจจะมีเป็นส่วนผ่อนปลนนำมาเข้าไปได้บ้างนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ ขอบหรือตามชายขอบของเขตพื้นที่เหล่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ดูป้ายบริเวณทางเข้าหรือสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนเพื่อจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันแล้วก็การเข้าไปก็คงจะใช้หลักการปฏิบัติการเช่นเดียวกันก็คือพยายามไม่ไปรบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะครับเพราะบางทีพอเวลาพาน้องหมาเข้าไปน้องหมาชอบเห่า นะครับคนที่ชอบความสงบก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องพยายามควบคุมสุนัขของท่านให้ดีครับผม
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
คุณกำลังอยู่กับรายการ The Animal หลั่นล้านะครับ คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวครับผม
คนจากเป็นล้านล้านคนเดียวของฉันโปรดรู้คือเธอ
ปกติที่บ้านไม่ไม่เคยเลี้ยงเลยเคยเลี้ยงแมวตอนเด็กๆ
อ๋อไม่เคยเลี้ยงเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วเราผมไปเจอหมาตามข้างทางเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมกับแฟนกับแฟนก็จะไปซื้อ
ค่ะ
ถ้าสมมติมันชอบอยู่หน้าร้านลูกชิ้นเงี้ย เราก็จะซื้อลูกชิ้นให้มันกินแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกความรู้สึกผมนะ
ค่ะ
ไอการที่ผมให้แบบเนี้ยมันในมุมนึงเป็นเรื่องดี แต่ในมุมนึงมันอาจจะส่งผลกระทบด้วย เพราะว่ามันจะมีหมาจรจัดเออเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราช่วยกันแล้วใครที่คิดว่าชอบสุนัขอะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
เลี้ยงมันแล้วก็ต้องเลี้ยงให้จบ
ถูก
ต้องย้อนกลับไปคิดให้ดี เพราะว่าเขาคือหนึ่งชีวิต
ใช่
เป็นหนึ่งชีวิตที่เขาไม่สามารถไปทำงานหาเงินแล้วมากินข้าวเองได้ครับเพราะฉะนั้นเขาต้องมีคนที่จะดูแลเขา มันไม่ใช่แค่อาหาร มันต้องมียารักษาโรควัคซีนป้องกันเนี่ยต้องฝากคุณผู้ชมเลยครับ
ใช่
ก็ให้ให้คิดดีๆ แล้วถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงให้จนจนเขาวันหนึ่งเขาแก่ชราภาพแล้วตายอะไรเงี้ยโอเคกว่า
ค่ะ สละไป ใช่
คนจากเป็นล้านล้านคนเดียวของฉันโปรดรู้คือเธอ
You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town.
เป็นไรคะ งอนอะไร งอนเหรอ ทำโทษมีไหมมีไม่พาไปเที่ยวด้วยอ่ะ มีจะเมาให้ฟังเมื่อเช้าอากาศดีมากเลยอ่ะ หนาวมากเลยมีควันออกปากด้วย แล้วมีก็ไปออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์เยี่ยวๆที่นั่นด้วยลูก อากาศดีดีแต่หนูต้องเข้าใจมีนะ ว่าที่เนี้ยถ้าหนูไปเนี่ยหนูจะเป็นตัวทำลายธรรมชาตินะลูก นี่ไงมีกลับมารับหนูแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันต่อโอเคปะแต่ว่าตอนนี้มีต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราอยู่กันที่หอหมื่นลี้ฮิลรีสอร์ทนั่นเอง
You better watch out, You better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
ที่นี่ค่ะหอมหมื่นลี้ฮิลรีสอร์ท ตั้งอยู่ที่ปากช่อง สไตล์การตกแต่งของเขาเนี่ยเป็นสไตล์เหมือนแค่ตัวเองอยู่บ้านอะอยู่บ้านที่แบบ perfect อากาศดีมากที่กรุงเทพหาไม่ได้นะคะ ห้องของเขาเนี่ยจะมีแบบสไตล์ modern สไตล์ country รวมไปถึงสไตล์แบบบ้านทรงไทย แต่สำหรับคนที่รักน้องหมาและพาน้องหมามาเหมือนมีแอมวันนี้นะคะ ที่นี่ค่ะ ขอบอกไว้เลยว่าเขาต้อนรับเฉพาะพันธุ์เล็กเท่านั้น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าลูกคุณเนี่ยเออไม่เป็นที่ฉี่ไม่เป็นจุดเห่าเสียงดังโวยวายตลอดเวลา ขอร้องค่ะ อยู่บ้านกันไม่ต้องมานะ ถ้ามาแล้วว่าต้องร่วมเหอะรักษากฎ ที่สำคัญนะมาที่นี่ทุกคนจะมองหุยที่เนี่ยหญ้าเยอะมาก happy จริงจัง คลี่ไปเถอะลูก ไม่ใช่คำว่าคลี่นะคะ หรือว่าปล่อยอนุมูลอิสระไปเลยลูก เดี๋ยวอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยไม่ต้องเก็บ คุณคิดผิดค่ะ คุณลองคิดดูสิคะ ถ้าน้องหมามาร้อยตัวแล้วอนุมูลอิสระร้อยจุด ความสดชื่นจะได้จากกลิ่นอะไร ก็ต้องกลิ่นอนุมูลอิสระถูกไหมเพราะฉะนั้นเก็บค่ะ เพราะกว่ามันจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยเนี่ยกลิ่นมันจะมาก่อนเข้าใจมีนะ นิ่งพร้อมวิ่งต่อไหม พร้อมเปล่า ไปพร้อมวิ่งต่อลงมา หนึ่งสองโหแค่นี้ก็กลัว <laughs> เธอกลัวความสูง <laughs> ขี้บอสว่ะ เกือบปีแล้วใช่ไหมลูก ที่เราไม่ได้มากันที่นี่ใช่ปะ นี่จะพาหนูมาแบบสัมผัสกับอากาศหนาวไงปกติสมมติเราไปที่ไหนกันคะทะเลทะเลที่แบบหนูนิ่งๆมีชอบบอกว่าเมื่อไหร่จะไปทะเลกันสักทีใช่ไหมคะ นี่ไงลูกมีพามาหน้าหนาวแล้วหนูน่าจะ happy นะคะ เดี๋ยวมีให้หนูนั่งพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยก่อนโอเคปะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวแถวๆนี้กัน เราจะไปสถานที่ที่ Amazing และสีเหลืองอ่อนเลยลูก ไม่ใช่อนุมูลหนูนะลูก มันเป็นทุ่งทานตะวัน ซึ่งน่าไปถ่ายรูปมาก เดี๋ยวเราจะไปเซลฟี่กันที่นั่นนะคะ โอเคปะ
ช่วง เดลิซิโอ ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
ตอนนี้มีแอมอยู่ในงาน Pet Variety ค่ะ งานนี้มีบูธผลิตภัณฑ์ของ Delissio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ ซึ่งทำจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ค่ะ เขามาจัดบุฟเฟ่ความหอมอร่อย มาให้คนที่มาในงานเนี่ยได้แบบให้ลูกๆเขาฟินเล่นะคะ
ปกติคุณแม่ให้น้องหมาทานเดลิซิโอบ้างไหมคะ
ปกติถ้ามี snack อยู่ที่บ้านก็มี Delissio อยู่แล้วค่ะ ชอบมากกว่ากินข้าวธรรมดาอีก
โอ้ยชอบมากค่ะ
เขาชอบรสอะไรบ้างอะ
Delissio รสชีสค่ะ
ถ้าแอมให้ไปซองนึงแป๊บเดียวหมดไหมคะ
หมดเลยค่ะ
คุณพ่อชอบให้น้องทานรสอะไร
ชอบรสผักครับ แป๊บเดียวหมดนะครับ
ดูจากหุ่นก็รู้ เอออยากกินเลย เข้าใจไหมคุณพ่อต้องแกะแล้วล่ะ ตอนนี้เราต้องรีบรวบรัดนะคะอาตุบอชอบกินเดลิซิโอมาก ดู ไม่เชื่อดู คุณแม่คะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกเดลิซิโอให้น้องทานคะ
เพราะว่าทำมาจากปลาแซลมอนแล้วมีหลากหลายรสชาติค่ะ
เออ ดูก็รู้ ดูก็รู้ ดูเนี่ยแย่งกัน โอ๊ย เฮ้ยเล็บพี่แอมลูกละไว้นิดนึง
ไม่ทราบเป็นยังไงครับสำหรับสุนัขที่ได้ลองทาน Delissio ไปแล้ว Delissio เนี่ยจะมีอยู่ สอง กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเราเรียกว่า Delissio Original ก็จะประกอบด้วยเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลัก อีกกลุ่มหนึ่งเราใช้คำว่า Delissio Plus คำว่า Plus ก็คือว่ามีส่วนประกอบหลักเพิ่มเข้ามานอกจากเนื้อปลาแซลมอน เช่นเนื้อกุ้ง หรือว่าชีสก็สามารถที่จะเพิ่มความน่ากินหรือเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับสุนัขของเราได้ รวมถึงเรามีการใส่วิตามินที่มีคุณค่าทางสารอาหาร แล้วก็เป็น food grade ของคนเข้าไปอีก สิบห้า ชนิดทำให้เกิดการ balance เรื่องของแร่ธาตุวิตามินในร่างกายสุนัข ดี เอช เอ นะครับ แล้วก็โอเมก้าสาม โอเมก้าหก มั่นใจได้ว่าขนมสุนัขยี่ห้อ Delissio เนี่ยจะให้แหล่งโปรตีนที่มีคุณค่ารวมถึงสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาของสมองแล้วก็ขนของสุนัขด้วยนะครับ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delissio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
ตอนนี้มีแอมกับหนูนิ่งๆนะคะเราอยู่ที่ทุ่งทานตะวันกันเรียบร้อยแล้วซึ่ง
ย่านนี้นะคะในซีซั่นแบบนี้ ตั้งแต่ต้นพฤศจิกาจนถึงปลายมกรานะคะ เราจะได้เห็นความเบ่งบาน จะเย็นจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะสามารถที่จะเลือกกันได้เลยซึ่งตอนนี้มีก็เลือกไซส์ที่ไม่ใหญ่มากเพราะว่าไซส์ไม่ใหญ่มากเนี่ยมันจะเตี้ยอยู่ไงแม่ลูกคู่นี้ก็แคระเราไม่งั้นถ้าสูงมากเนี่ยจะมองไม่เห็นหน้าเราเพราะว่าต้นทานตะวันเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปมากแล้วมันก็จะบังเราหมดเลยเหมือนเราอยู่ในแบบป่าป่าแห่งหนึ่งอะเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นต้องต้องการใส่ต้นแค่นี้นะคะกำลังดีกำลังแบบว่าแนบได้แล้วก็ยังสวยงามอยู่คอยังไม่ตกนะช่วงเวลาแบบนี้ด้วยดูสิสุดลูกหูลูกตาแบบสวยมากแต่ตอนนี้ลูกสาวไปไหนเหรอเนี่ย ยืนซนอยู่ตรงเนี้ย สนุกไหมนานๆได้คลุกดินคลุกทรายแบบนี้ปกติมีไม่ค่อยปล่อยหรอกค่ะเป็นคุณหนู เนี่ยจะเจอแทะเจออะไรอย่างนี้นานๆได้เจอ เราเลี้ยงกันแบบคุณหนูนะคะเรามีการ spoil นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงโทษก็จัดหนักอยู่เหมือนกัน เอาล่ะหนูนิ่งๆนี่เป็นครั้งแรกของหนูนะที่ได้มาทุ่งทานตะวัน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพกันให้จุใจให้สมกับความยากลำบากที่เราเข้ามาเลยนะลูกโอเคป่ะคะ เอาต้นไหนนี่นี่นี่ลูกดอกนี้ดอกนี้มันใกล้หนูเนี่ยมันตัวเท่าหนูเลย เนี่ย กินไม่ได้ สวยไหมคะ นิ่งนิ่ง พูดไว้เลยนะคะว่านี่แหละคือเหตุผลที่เขาไม่ให้น้องหมาเนี่ยเข้าสวนดอกไม้ไม่ได้จะเป็นเหมือนนิ่งๆเนี่ยดูดิ แหวงคล้ายๆหนูเขาคงเข้าใจว่าเป็นแมลงแทะเนาะหารู้ไหมว่าเป็นเขี้ยวนิ่งๆ พี่ช่างภาพค่ะช่วย capture ภาพของมีแอมกับหนูนิ่งๆนิดนึงนะคะ จะได้แบบว่าเอาเป็นแบบลง Instagram หรือว่าเซลฟี่นะคะสวยๆนิดนึง นิ่งๆอีกนิดเดียวลูกมีรู้ว่าหนูไม่ไหวแล้วอยากขึ้นรถมาก เดี๋ยวมีจะอุ้มหนูและหนูต้องอยู่นิ่งๆพอหนูอยู่นิ่งๆช็อตนี้เสร็จมีจะวิ่งพาหนูขึ้นรถเลยโอเคไหมโอเคมีรู้ว่าโอเคเอาล่ะ หนึ่ง สองสาม โอเค ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว พูดเลยว่าเมื่อกี้แบบ เยอะ พูดไม่ออกค่ะว่าเร็วคำแม้แต่คำว่าเร็วๆมีอันยังพูดไม่ออกคือเมื่อกี้หนักมาก
ยังไม่ได้หน้าใกล้เลย
พอค่ะจะหน้าใกล้หน้าไกลก็เลิกค่ะขึ้นรถ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ Dog Cook Dog Serve and Dog Eat และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ
นิ่งๆใครทำดอกฮะ นิ่งๆ <laughs> มีเปล่า นี่รับผิดชอบหน่อย แต่พี่ต้องเสียค่าดอกไม้อีกกี่ดอกหนู พูดเลยค่ะว่าวันนี้มีมันแนะนำ อุ้ย ไงล่ะกินต้นต้นทานตะวันเข้าไป <laughs>
เมื่อกี้มีพี่ๆเขาฟ้องมี ว่าหนูเห่าเสียงดัง นี่คืออะไร เอาไหม ถ้าเห่าต้องทำยังไง ทำอย่างนี้ใช่ไหม เอาไม่เอา
กินไหม กินไหม ไม่ต้องถอยพอแล้วไม่ต้องถอย พี่บัดดี้ไม่เห็นใช่ไหมลูกขนมอ่ะพี่บัดดี้อย่าเพิ่งเข้ามาลูก
มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง
จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่